ครับผมเดี๋ยวมานั่งพูดคุยเรื่องไม้สามต้นนี้กันนะสี่ต้นนะ จะขายสามต้นนี้แหละ <laughs> พอดีปวดขานั่งคุยแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นไม้ที่ ไม้ในแบบนี้จะมีอ่าชื่อบางชื่อก็จะเป็นกนกไม้ก็กนกก็จะอีกแบบหนึ่ง คือ มันจะหลายแบบนะหลายสาขาแยกออกไปไม้จะมีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาไปเรื่อยพวกไม้สีแบบนี้นี่เป็นสีแบบนี้ ชื่อนี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยจำกัดนะหมายถึงว่าชื่อนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ก็เลย เรื่องชื่อนี่ มั่วนะ <laughs> มั่วนะ ตัวนี้แดงตัวนี้บางที่ก็จะเรียกว่าแดงวาเลนไทน์นะก็บางที่นะ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ก็จะเป็นไม้ที่ค่อยพัฒนาทำไป ก็เพื่อจะได้ให้ได้กลีบดอกสวยๆแบบนี้ ไม้ก็จะมีการพัฒนาทำอยู่เรื่อยๆนะครับผมทำอยู่เรื่อยๆก็ ทำไม่หยุดนั่นแหละนะการทำการพัฒนาไม้เพื่อจะได้ไม้ดอกแปลกๆที่สวยออกมาให้ดู แล้วถ้าเป็นไม้แบบนี้จะเป็นไม้เก่านะไม้โบราณที่เรารู้กันว่าเป็นไม้ชนิดอังกอร์อังกอร์จะมีสีที่สวยที่เข้ม ก็ต่อเมื่อต้องให้มีอายุเท่านั้นนะอังกอร์เมื่อมีอายุกิ่งแก่ๆนะกิ่งกิ่งที่ยังอ่อนอ่อนไหวอยู่จะไม่เท่าไหร่ดอกจะไม่ขึ้น เราต้องปล่อยให้กิ่งแก่อังกอร์อย่าไปตัดกิ่งนะครับผมพยายามอย่าตัดกิ่งมากแล้วก็อย่าตัดดุ้นต้องให้ตัดช่วงไปไปปลายหน่อย เพื่อให้เขามีกิ่งที่ ที่มีอายุหน่อยนะ เขาจะออกดอกเป็นช่อแล้วก็บานเต็มต้นเหมือนกับซากุระผมเคยถ่ายต้นใหญ่ให้ดูนะผมขายไปนานแล้วแหละต้นใหญ่ นั่นแหละจะเป็นแบบนั้นนะเราอังกอร์นะผมมันก็ต้องเราต้องปล่อยให้สีเขาขึ้นโดยเลี้ยงกิ่งให้มีอายุ ไม้ถ้าเราต้องการให้ออกดอก มีอยู่สามอย่างเท่านั้นนะครับผม ปุ๋ยน้ำแดดเท่านั้น <laughs> สามอย่างเท่านั้นนะปุ๋ยน้ำแดดเท่านั้น ถ้าต้องการให้ชมเราออกดอกเยอะๆมีเท่านั้นเอง แสงแดดจะทำให้เขาออกดอกได้ดีเพราะว่าชวนชมก็เป็นกุหลาบทะเลทรายจะชอบแสงแดด แต่ขาดน้ำไม่ได้นะขาดน้ำได้ไม่ตายไหมไม่ตายแต่ว่าไม่สวยไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง อันนี้นำเสนอสามต้นนี้ในราคาเบาๆนะเบากระเป๋าได้ไหมสามต้นกระถางแปดนิ้วอ้วนๆไปเลี้ยง ตอนอ้วนตัวนี้ ยกยกลากต่อ <laughs> ดีธรรมดาแหละ <laughs> ก็ทำแบบบ้านๆนั่นแหละนะผมก็ทำ ทำเพื่อขายแหละนะ ให้เท่าไหร่ดีให้เท่าไหร่ดีให้ผมจะให้ผมเท่าไหร่สามตัวนี้หากชอบ อันนี้ไหม ผมให้ไปสามตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่ง ให้ผมมาสองร้อยเก้าสิบบาทได้สามตัวนี้ไปเลี้ยง เอาไปแล้วก็ไปเลี้ยงแล้วก็จะได้กิ่งพันธุ์เขาไว้เสียบสายพันธุ์ตัวนี้จะกิ่งค่อนข้างไม่ค่อยโตจะโตได้ช้านะค่อนข้างนะแต่มีวิธีที่จะทำให้กิ่งกิ่งโตได้ไว กิ่งโตได้ไวก็คือการ อ่า ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้น้ำตลอดแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยจะทำให้กิ่งโตได้ไว แต่ว่าสายพันธุ์ สายพันธุ์ตัวนี้ทำให้กิ่งไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ แต่พวกนี้ไม่ต้องห่วงกิ่งโตแล้ว ไม้เนี่ยทำไมผมไม่ไม่นิยมเสียบเพนซีผมเคยเสียบเพนซีมาแล้วนะการเสียบเพนซีเนี่ยถ้าเราต้องการตัวนั้นตัวนี้มาใส่ด้วยกันนะถ้าเราเลือกไม้ไม่เป็นถ้าเราไม่รู้ไม้นะ เราเอาสายพันธุ์ที่กิ่งโตไวกับสายพันธุ์ที่กิ่งโตช้าเอามาใส่ต้นเดียวกันนะ แน่นอน กิ่งที่โตไวจะไปเลยกิ่งที่โตช้าก็จะไม่ยอมโตให้จะทำให้เราได้ไม้ที่ไม่มีคุณภาพเวลาออกดอกก็ก็ไม่สวยไม่ดูหมากไม่สม่ำเสมอ ผมจึงนิยมทำไม้ ถ้าเป็นต้นเดียวก็ทำไม้แบบนี้ถ้าเป็นไม้ทำพุ่มก็สีเดียวกันเดี๋ยวจะให้ดูต้นทำพุ่มไปแล้วกันแป๊บนึง เป็นไม้ทำพุ่มนะ เป็นฮอลแลนด์นะอันนี้เป็นตัวฮอลแลนด์ฮอลแลนด์จะเป็นไม้ที่โชว์รากนะเป็นฮอลแลนด์โชว์ราก อันนี้ หายยังเนี่ย เมื่อกี้มันจะมีกัน หายแห้งนะแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วดีแล้วเดี๋ยวให้หายดีๆก่อนนะต้นนี้ ก็แห้งแล้วดีแล้ว อันนี้ก็กำลังพร้อมออกดอกเป็นไม้แก้มส้มสีส้มนะครับผมเสียบสีกิ่งเอาไว้ ต้นนี้จองไว้ได้นะแต่แพงมากต้นนี้ ผมขายแพงนะไม้ทำเองนี่ขายแพงนะ <laughs> เวลาเราทำอ่ะเราก็ไม่อยากขายหรอกแต่ว่าต้องขายทำขายนะแต่ว่าเป็นกิ่งแพงต้นนี้ แพงนะต้นนี้ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทเลยรวมส่ง ก็มาเท่านี้แหละครับผมก็ฝากไว้ด้วยชุดนั้นสามต้น นะสามต้นนี้นะมีดอกที่ที่ขายนะ ผมเอาสองร้อยเก้าสิบบาท นะครับผมก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมจบ ซ้ำนี่แหละครับผมเหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะเหนื่อยนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมวันนี้ก็ขอบคุณอีกท่านหนึ่งด้วยที่ช่วยซื้อสองต้นนั้นไป เอ๊ะจังหวัดอะไรปทุมธานีใช่ไหมลืมหรือยังไง <laughs> จังหวัดไหนผมลืมแล้ว เมื่อกี้นี่ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณท่านมากๆก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผม